สารป้องกันกำจัดโรคผลเน่าในช่วงฝนของตราเจ็ตสัก 3 ตัว เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับชาวสวนคนที่อยากจะใช้ยาเชื้อราในช่วงนี้เพื่อป้องกันกำจัดโรคผลเน่า แล้วก็อธิบายก่อนว่าโรคผลเน่ามันมีหลายเชื้อ เชื้อที่เกิดโรคผลเน่าหลักจะมีสักประมาณ 5 เชื้อ เชื้อตัวแรกคือไฟทอปเทอร่า เชื้อตัวที่ 2 ฟิวซาเรียม ตัวที่ 3 ลาซิโอลิโพเดีย ตัวที่ 4 คอเลโตติกัมหรือโรคแอนแทรคโนสแล้วก็โฟมอสซีดซึ่งอาการมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นรอยจุดบ้าง เป็นรอยเหมือนราดินสอบ้าง บางคนก็เรียกราน้ำหมาก รากระจายอะแต่ตรงนี้ รู้ว่ามันมีเกิดได้จากเชื้อหลายตัวแล้วกันสารกำจัดเชื้อราที่ครอบคลุมเชื้อราได้ ตัวแรกคือตัวนี้ครับ ชื่อตัวแพ็กสโตบินครับ แพ็กสโตบินเป็นสารในกลุ่ม 11 ครับ เป็นสารไพราโคสโตบิน ไพราโคสโตบินเก่งในการป้องกันและกำจัดเชื้อผลเน่าหลายเชื้อเลยครับ ไฟทอปเทอร่า ฟิวซาเรียม แอนแทรคโนส ลาซิโอลิโพเดียนะครับ แล้วก็พวกโฟมอสซีต่างๆ พวกนี้ตัวไพราโคสโตบินเก่งนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งป้องกันแล้วก็รักษา ใครที่เริ่มเห็นรอยที่ลูกแล้ว สามารถเอาไปฉีดได้นะครับ อัตราการป้องกันถ้าช่วงนี้ผมแนะนำเริ่มต้นที่ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรครับ เพราะฝนขนาดนี้เชื้อรามันปะทุได้ง่ายมาก ความชื้นเป็นตัวนำพาเชื้อราให้กระจายแล้วก็ระบาดได้เร็ว ใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรครับ แล้วก็พ่นไปที่ลูกเลยทุก 7-10 วันได้ หรือใครชอบยาบวกก็จะมีกลุ่ม 11+3 ตัวนี้ชื่อทวินโปรครับ ทวินโปรสารไดฟิโนโคนาโซลบวกอะซอกซีสโตบินกำจัด โรคผลเน่าได้หลายเชื้อเช่นเดียวกันฉีดเข้าไปที่ลูกเลย ครอบคลุมเชื้อราได้เกือบทุกชนิดที่เป็นเชื้อราสาเหตุของโรคผลเน่า อีกตัวหนึ่งคือตัวพีมูเล่ครับ พีมูเล่จะเป็นกลุ่ม3+3 ไดฟิโนโคนาโซลบวกโปรฟิโคนาโซล พีมูเล่จะเก่งในระยะที่เราเริ่มเห็นเชื้อระบาดแล้ว คือเราเดินแปลงแล้วเริ่มเห็นเชื้อเนี่ย เอาพีมูเล่พ่นได้เลยครับ ใช้ป้องกันแล้วก็กำจัดโรคฟิวซาเรียม โรคไฟทอปเทอร่า ลาซิโอลิโพเดีย โฟมอปซีด แล้วก็พวกคอริโตติกัมแอนแทคโนดในลูกทุเรียนได้ทุกเชื้อ ใช้ 3 ตัวเนี้ยวนสลับกันก็ได้ และ 3 ตัวที่ผมแนะนำเป็นสารกำจัดเชื้อราที่ผสมกับอะไรก็ได้ ไม่เกิดตะกอนครับ บวกแคลเซียมได้ บวกธาตุรองเสริมได้ และที่สำคัญมันไม่ทิ้งคราบบนลูก ไม่ทิ้งคราบบนลูกที่เกิดจากการผสมยานะครับ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อน เพราะคราบบนลูกมันเกิดได้จากความชื้นกับการผสมยา ถ้าผสมยาไม่ดีมันจะเป็นคราบขาวๆซึ่ง 3 ตัวนี้ที่แนะนำมันไม่ทำให้เกิดคราบที่ลูก สามารถ ใช้ได้เลย บวกกับกลุ่มธาตุอาหารรองเสริม หรือยาฆ่าแมลงได้เลยนะครับ 3 ตัวนี้ก็เป็น 3 ตัวที่เราเอามาแนะนำของบริษัทแพ็กเกจตราเจ็ตก็หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของแพ็กเกจตราเจ็ตได้ทุกที่เลยนะครับ 3 ตัวนี้